โดยสบายดีนักเรียน โดย ฮัลโหลสบายดีสาวคู่กันลูกละสบายดีก่อนโดย อ๋อลูกขึ้นขึ้นรถถ่ายไว้ประตูเด้อป้าถ่ายนะครับน้องกระดกเด้อ
บาย
มาลูกละสบายดีนักเรียนเด้อเก่งเทพบ่ให้
สบายหมู่
สบายดีไปไอ้ไม่ตู้ก่อน
หมู่อ่านชมพู่อยากว่าบ่เมื่อก็อย่าเอ้ยเพิ่นจะให้
เออ
เลย
เอาลูกป้าป้า โดยอ่ะจะบายบายก่อนลูกบายบายตู้ก่อนบายบายก่อนบายบายจุ๊บจุ๊บ
กระเป๋าลูกกระเป๋า บายลูก
เอ
มื้ออื่นมาใหม่เด้อลูกเด้อ
อ โดยลูกไปยิงสาวคู่ว่าได้ลูกมานี่
เต้น
เต้นเต้นเป็นไรน้องพิงเต้นเป็นว่า ซะโอ้โหเต้นโพด
สีเขียวและสีฟ้า
สีม่วง
โอ้สีเขียวแล้วมันน่ะ
เออมีเขียวมีม่วง
เนี่ย
อ่าผู้สบายเบิ้งดูหลานเช้าจ้ะนะ โดยไปหับนักเรียนนะแล้วพ่อน่ะสบายอันพ่อน่ะไม่ไหวเบิ้งในลูกอันชาวคู่สอนมาเลยนะ
ไม่ใช่เสือลง
ไปไว้ทำอื่นป้าจะพาอุ้ย ยี่
อยู่ชื่อโรงเรียนเลย
โอ้ อ่าระหว่างเดินทางไปหับน้องบิวรถต่ำกันได้นี่ โอ้ตำรวจเต็มเลยเจ้าหน้าที่เพิ่น ใช่รถผู้เพิ่นเกิดเหตุได้จะคือบ่เห็นเขาเพิ่นกำลังนั่งกันอยู่เนาะวัดทางกันอยู่
อ่า อ่า
อยู่วันสีบุญเฮืองหมองนี่ก็เด็กเดือยอยู่ได้หมองนี่ก็ว่าทางตรงอยู่
คันนี้ไม่ใช่
แม่น แต่ว่าบ่เห็นรถ คือรถนักเรียนน่ะนะตู้เนาะอันรถได้จอดอยู่พุ่นเนาะ
อ่า
กำลังจะไปรับนักเรียนมาจ้ะ ตอนนี้ทั้งสบุญกับประตูกำลังจะไปรับเอาเด็กๆอยู่โรงเรียนนะ ระหว่างเดินทางพ่อพี่น้องเอ้ย
เนี่ย เนี่ยถ้าไปแล้วจากรถไปปลดผม
แม่น บ่เห็นมีแต่เห็นตำรวจเป็นว่าแทกทางอยู่
อืม
ไปรับเอาสองสาววันนี้ไปน้ำพอตู้วันนี้
ไปเซเว่นแน่ยัดเพิ่นงอแง
<laughs> เอาใจหลานสาวแน่ดิ เป็นจังไรวันนี้เอ้ยหลานสาว หลานผู้ใหญ่ว่างอแง คนงอแงไปมื้อหน้า
น้อยสบายแน่
<laughs> ฝนก็ลงมิดเลยนะ
อืม
เดี๋ยวไปรับเอาตะเวนได้กลับมาฝนก็สิตก ไปอันนี้ อ่ะมาฮอดโรงเรียนแล้วประตูไปกับรถอยู่โห น้องพิงหายอยู่บ่นี่น้องพิง น้องพิงคนเก่ง โอ้โดยน้องบิวได้ไหม โดยอ่ะถ่าน้องบิวก่อน เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเพิ่นเลิกเนาะเพราะว่าเขามาหับก่อนสามโมงปกติสี่โมงพ่อพี่น้องเอ้ย สี่โมงเพิ่นสิให้ออกเนาะโดยไปรอเพิ่นก่อน โอ้โดย สบายดีนักเรียน โดย ฮัลโหลสบายดีสาวคู่กันลูกล่ะสบายดีก่อนโดย ฮะอ๋อลูกขึ้นขึ้นรถถ่ายประตูเด้อป้าถ่ายนะครับน้องก็ลูกเด้อ อ่ะ อ่า อ่ะนั่งไหนหรือนั่งหลัง นั่งหลังน้ำป้าป่ะ ฮะ นั่งไหน นั่งหน้าเออป้าขึ้นถ่ายแล้วลูกเด้อจ้าเอสบายดีประตูก่อนลูกล่ะ
สบายดี
สบายดีนะเออเอ้ยเฮ้ยไง
เออ อีกเช่นน้องผิงนี่
น้องพิงกำลังไอ้บัดผมอยู่เห็นน่ะ
อ๋อ เอาปลดปลดลูกหลานปลด
ปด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 
ปลดปลดลูกชิดปลด ปลดลูกชิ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 ดเก่ง
เอ๊ะ เอ
ฮะ
อ
เออปลดปลดโอ้
คนอะไร เดี๋ยวน้องพิงถ่าน้องพิงแป๊บนะลูกเด้อ
เออ จริงก่อนเนาะ
ถ่าน้องพิงกันนะ เย้เย้เลยเลยเลย ตึมโอ้ยถ่าน้องพิงก่อน อ่ะ
พา
ฟิวเห็นว่าน้องพิงนะ สักครู่อะไรมั้ยสักครู่สอนอะไร
พาพ่อนนะ ชอบไปไหนเอา
อะไร
กูพ่อนไปแล้วป่านนี้ หลายโมดแท้
เด็ด
เหนื่อยไหม
เจ๊พิงนะ
เออเร็ว
ก่อนถ่ายน้องก่อน
เดี๋ยวน้องพิงออกมาแล้วน้องพิงออกมาแล้ว น้องพิงออกมาแล้ว เอาบังก่อนบังก่อนน้องพิงออกมาแล้ว เอ๊ะ มาแล้ว ครูไล่เกือบน้องพิงลูก โดย มาลูกละสบายดีนักเรียนเออเก่งเทพบ่ให้
สบายหมู่
สบายดีไปไอ้ไม่ตู้ก่อน
เมื่อวานชมพู่หยอกว่าบ่เมื่อก็อย่าเอ้ยเพิ่นจะให้
เออ
เลย
เอาลูกป้าป้า โดยอ่ะจะบายบายก่อนลูกบายบายตู้ก่อนบายบายก่อนบายบายจุ๊บจุ๊บ
กระเป๋าลูกกระเป๋า บายลูก
เอ
มื้ออื่นมาใหม่เด้อลูกเด้อ
อ โดยลูกป้า
เด้ย
ป้าขึ้นรถแล้วเพื่อวิวป้า
น้องบิวมาแล้วบ่น้องบิว
โดย วิวขึ้นรถแล้ว อ่ะเดี๋ยวแม่จูงกันลูกเด้อ
อ่าอ่า
หืม
คนเก่งว้า
ลูกพี่
ลูกชิดมีแต่คนเก่ง
ลูกพี่เฮเลย
เออสาวครูว่าบ่เมื่อก็อย่านอนหาย <laughs> กินครั้งแรกบ่ได้หายสาวครูว่าว่า
อ่า
น้องพิงบ่ไปก็ย่าว่าอยู่น้ำสาวครูเลยว่ะ อืม
อ่า
โดย
เป็นยันจะคู่อายุน้ำมั้
พวกพวกไปคนน้อยพวก
เอาเวนี่ก็ได้
แม่มองดุ้งเลยลูกมองปลาปลาพาแม่นะลูก
เวนี่ก็ได้
อืม อ่ะอ่ะ
มันใกล้เวนี่ก็
ไก่
ลูกไปไปนี่
อ่า
นี่
อ่า
เออ
ไม่เอาพี่ไปนี่
เก่งเก่งคนเก่งมาเรียนประตูมาก็เมื่อืเมื่อฮะ
พอลูกลูกพิงมานี่ อ ม แม่มีแต่คนเก่งๆ
อ่า นักเรียนเนาะ
อืม
เมื่อเพิ่งก็อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ฟิว เป็นอะไรลูกมึงจะคือหายชาเนี่ยลูก มาโรงเรียนม่วนม่วนเนาะหมู่กะลาย
เออ
ลูกพี่มวนไหน
กับบ่คัก
ฮะน้องพิงม่วนลายว่ะ
ลาย
น้องพิงม่วนลาย้
แล ว
อืม
อืม
เจ้าจะได้มากบ่ลูก
เอาบ่
เอาว่าว่ามามามาป้าลงชื่อก่อนเด้ออย่าอยู่ตรงให้ประตูอยู่หารถมองเจอรถก่อนเด้อ
ป้า
เอามายังลูก มายังมานิดหน่อยบ่
โอ้ย
โอเคโอเคอยู่เด้อ
ลูกพี่
โอ้
มาไหน
โดยโดยเดี๋ยวป้าซื้อมาให้อยู่ตรงประตูเด้อ ป้าป้าซื้อมาให้เพิ่นก่อน อืม มาอันนี้บ่ มะม่วง อ๋อ ไป เอ๊ะเป็นอะไรเปรี้ยว อืมเปรี้ยวเพิ่นวะ
เจ็บ
จากฮอดเปรี้ยว
อืมบ่ใส่ไม้ลูกหละมือจับรถมันสิทางบ่
เจ็บ
จม อืม
เจ็บ
แล้วเอาม่วงมันแล้วตัวป้าไปจักสะ
หมูเช้า
อืม อย่าตัวแหละ
อืม
ใจ
<laughs> มันก้นบานดิ
อืม
เปรี้ยวดีเนี่ย
เปรี้ยว
เนื้อด
อืม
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 เปรี้ยวทีเดียว
เปรี้ยว
เปรี้ยว บางทีเก่งอย่างแล้ว
หัวใจมันเปรี้ยวสิ
อืม เปรี้ยวก็จะ
มา
โอ้ย เจ็บ
เก่งกันแล้วมาโรงเรียน
นี่เป็น
ป้า
อืม
ป้าของเธอ
บิวเก่งมั้งบิวกะ
ฮะฮะ
มาเรียนเก่งแล้วบิว
ฮะ พ่อพ่อเลี้ยงข้าวเหรอ
เออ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 
บ่เดียวตา
ยังยังยัง
เออ
ใจ
ว่า
เจ็บ จูนังเดิน
นั่งลงลูกหล่ะนั่งลง
ลูกพี่บอกเดินเดิน
<laughs> อยู่นั่งโดนน้องผิงเบิ่งรถก่อน นั่งลงลูกหล่ะนั่งเบิ่งรถน้ำกัน รักกันลูกเด้อ อืมสาวครูสอนเต้นบ่ลูกบ่นี่นะ
ชมไหม
บ่สาวครูสอนเต้นท่าได้บ่นี่นะบอกป้าหน่อยลูก สอนเต้นท่าได้นะ ใช่โอ้เก่งห่าน
อ่า
มาโรงเรียนสาวครูสอนเต้นท่านู่นท่านี่ยังบ่อยากมาอยู่บ่อยู่ในแม่ใบแล้วบ่ได้สอนเต้นไหน แต่เราหายได้นะแม่ใบนะ ยังบ่อยากอยู่อยู่ ยังบ่อยากมาอยู่ บ่เฮียนหายเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อ
ไปสิให้บ่
อืมคนเก่งบ่น้องพิงยังบ่ให้
เก่ง มาเรียนกูมือ
ส่งกับบ่กินลูกเอาไว้
ไม่ก็พอดนั่นนั่นพอดนี่เป็นเบิดแล้ว
เฮ้ย อืม
ตู้พอดน้ำบ่เป็นมันนี่
มาแม่ไว้มาม่วงมา สุสมเพิ่นว่ะ
บุญเวตลาดแรงบ่
บ่บ่ เลยโดด
อ่า
มากินมกปลาซิว
เห็นนะครูพาพ่อนพ่อนก็เป็นน่ะ
อืมไปถิ่มใส่รถประตูเด้อชุมเจ้าเด้อ อย่าปากเลย
บ้า
เมื่อเมื่อซื้อหนุ่มฮันเอ้ยจูพุ่นเนาะลูกเนาะฮันเอ้ยบิวพุ่นเนาะ
ไปเลย
ถ้าว่ามาฮอดไก่หันมานํหันนี่หมาเพิ่นเฮ็ดอย่าปากอย่าปากมีไก่หันหันขนมแล้ว มันเคยเข้าเลย อ่ะน้องลูกล่ะ น้ำเบิ่งน้ำกันดุอืม น้ำเบิ่งน้ำกัน อ่ะ สมบัติ เจ้า เฮ้ยตายพี่พี่
ป้า
อืม
อันนี้ม่วงอ่ะ
เอาลูก
อันนี้
เปรี้ยวทีเดียว
ป้าอันนี้
อืม เอากินเนาะกินเนาะ น้ำบ่ใส่พริกเด้อมันเผ็ดเด้อ คนนี้บักงามหนึ่งเวลาหายโลดกิมุกกีตาร์มันมีเบิด กินเนาะ
ชอบชอบ
อืมบ่ต้องใส่ไม้เด้อ ยินบ่ บ่ต้องใส่ไม้มันสิทางปากเด้อ แซ่บบ่เอ้ยไม่กินไหม
ได้
อ่ะ
เนี่ย ว้า
อืม
ว้า
ม่วง ม่วง ฮะ มาฮอดก็ย่างเข้าห้องคือน้องพิงโลดลูกเด้อบัดนี้เด้อ
อ๋อ
มื้อนี้มื้อนี้ป้าสิบ่มาลุงป้าสิมาสู่น้องบิวเด้อ
ออกมาแล้ว อ่า
โอเคบ่ ป้าสิมานั่งรถนำเจ้าเด้อลูกเด้อ
มานำกันบ่หมดแล้ว
อืม หมอลุงมาส่งยาบะแรงมื้อนี้เนาะ อืม
ป้าวินหัว
วินหัว อ้าวสั่งว่าแท้วินหัว
หัว
ฮะน้องกะวินหัว
วินหัว
โอเคลูก เปื่อยแก มามานั่งดูนั่งดูนั่งดูนั่งนำกันลูกนั่งนำกันรักรักทั้งสอง ไปสไปสักครู่สอนเต้นดิลูก
คนเก่งว่ามาประตูมาเอา
อืม ประตูก็ป้ามารับเอาไว้ครับ
อ่า
หมูยังบ่ได้เมื่อได้แต่จำเจ้าเมื่อก่อนเคบ่ ไหน เพิ่นเพิ่นมาน่ะสาวคู่เพิ่นไปบอกนะได้ว่าป้ากับมันประตูมาหามันนะเพิ่นว่าไงลูกพิงมาน้องลูก พิง อ่ะ เพิ่นน่ะเห็นบ่ลูก โอ้สองคนเพิ่นตันทางเลยเห็นรถคันตัวหน้านี่ได้ตู้ไอ้เฉียวกัน
อืม
น่ะมันกำลังเบิ่งอยู่
นั่นแหละ
เนาะ
นี่คันตัวนี้
เออคันนี้แหละ
น่ะนั่นน่ะวิ่งตำรวจน่ะนั่นน่ะนั่นนี่นี่ใช่นี่นี่นี่
อ่า
อืม
บ้า
เห็นบ่ตำรวจเห็นบ่นะ
บ้า
เห็นบ่ตำรวจนะ ตำรวจนี่จับไผบ่
พิง
จับพิง จับคนดื้อบ่
ใครดื้อจับคนนั้น
ฮ่าน
พิงพิงปีนี่ คุณตำรวจจับเลย
อืม
ฮ่าน
ใครดื้อก็จับคนนั้น
สาวครูสอนห้องเพลงอยู่บ่ดุ สอนว่าอะไรห้องห้องอะไรห้องป้าฟังหน่อย ว้าวดูเว้ยเว้ย
อ๋องาม
ฮะ
งามงาม ทอดงาม
สอนสอนอะไรเนาะ
เอา
อ่ะอ่ะ ตีบขึ้นเชิงเลยตีบมาเลย
งาม คิดว่าคน
อืม
งง
งามเลย
งงสิ
นางน้องลูกหลานนางน้อง
บ้า
ถ้าบ่อื่นบ่ตู้ให้มานั่นนะบ่อื่นนี่
เออใครว่านั่งเมื่อทางอย่างกันลบเปะ
<laughs>
เน็ตกึกกัก
มักแล้วนางกลางนี่
กึกกัก ลบเปะลงใครว่านั่งชอบว่า
<laughs> น่าวิวนะ
จม จม ป้า
เออ
แซ่บ แซ่บกิน
บ่บ่แม่นมามันนี่ชมแป๊ดเลยเนาะ
แล้วตัวจะขายวะ
อืมปากันปากัน
วันนี้หวานมันมันเหรอเนี่ย
อือ สมบ่ บ่แล้ววะ
อ่ะ ชมไม่ดีวัน
อืม อืม ชื่นตานอนเลย
บอดใช่เอ้ย
อืมมามาลองพริกมาลูกมา
ลำมี
อืม อืม พิงสาวคู่ว่านั่นได้ลูกมานี่
เกิน
เต้นเต้นเป็นไรน้องพิงเต้นเป็นว่า ซะโอ้โหเต้นโพดเลย
แม่นนี่นะนี่
<laughs> น้องวิวได้จ้ะไปไรลูก โอ้ หันคือน้องวิวนี่โอเคนี่เพิ่นเต้นตุ่มตุ๊บไปดี สาวคู่สอนเต้น
อืม
สอนเต้นนี่ดีนี่
เต้นนี่ก็เมื่อยแล้วพี่
อืม
มันมันกอกแล้วมันกอกแล้ว
ใช้วันโคกนะใช้
ฮอดแล้วบ่
นั่นน่ะ
เออ
เออวันโคกยังก็
อูข้อ อูข้อ
ฮะ
วันหน้าเก็บ
ว่าไหมว่าไหม อ่ะ เอาวันโคกเลยอ่ะ ตอนนี้กินขนมกินนมเลย อืม แซ่บบ่ดุอร่อยบ่
เดี๋ยวลงมือกันเลย
แซ่บ ว่าเอ๊ะเต้านมก็คือกันเต้านมก็น้องบิวนะเอาให้เอาน้ำผิงกัดเต้านมบ่ดุอันกัดแต่หัวนมบ่
บอก
บ่ได้นะหัวนมจนพี่
บ่หรอก
บ่คนเนาะ
ให้กัดจ้ะ
ไม่ใช่กัดสะดุ
ไอ้คู่บ่ ไอ้คู่กัดบ่จ้ะ
หึ
อ๋อ
บ่คนเนาะ
มา พิง
สิ่งนี้
อืม
ตัวบ่ได้กัดจ้ะ มีแต่คู่นี่กัดตัวบ่ได้กัดกะ เนาะนี่
<laughs> กัดแต่ว่าบ่บ่ได้กัดติ
อืม
ทางโยกเยกโยกเยก มาครับเด็กๆสองคนกลับบ้าน ดีใจว่าเห็นป้ากับประตูไปหับไว้นี่ดีใจ เออ
แต่ไว้มือเราสิยันหลานคลอง
เห็นปะ
มานะ
กินนะมือพักกันลูกเด้อ
ลุงมา
เอานมไปน้องหน่อยหนึ่งลูก
ดู
อืม
เด็ก
เด้งเด้ง
เด้งออกเห็นไหมชัดยืดมือวันจันทร์มันใช่บัง
เนาะ
เอาวันจันทร์ตัวห่อเข้า
เอาป่ะ
มือมือเลยนะอันหอเขาอันใช้บานตุ
วันจันทร์
วันจันทร์ลงลงลูกละตีนไม่จะขึ้น โอ้วันจันทร์ตักบาท
อ่า
จะหยุดฉุกเฉินเลยจักเนาะ
อ่าชมแท้สิเนาะ
โอ้หยุดสามมือเลยอันนี้ ตัวดีดีดี
ชมชมสิไปร้ายนั่นแท้
ให้น้องเลยลูกละ ให้น้องลูกให้น้องหนึ่งลูก แข่งกันลูกละ แข่งกัน คนเก่ง เดี๋ยวบืนป้าชื่อให้ไหมให้น้องกินได้ลูกละให้น้องเลย
ในรถไฟบ้านพวกนี้
ไม่สั่งกินน้ำ
นั่นอะไรตัวนี้เอา
อืมให้มีตู้ไว้ด้วยน่ะ
มีบ่
มีอยู่
บาย
เอาไว้บ่เออ
อืม บอกดีลูกเอาไว้ตู้พิงกินแล้ว
จู อาจู
ยินบ่
กินแล้ว
ไปบ่
ขนาดจอดรถยังเทียบป่ะนี่
ไปไปบ่
ไปเลย
ไปเลยบ่
สั่งให้ประตูจอดรถก่อนกินน้ำมา อืมใช่เดียวนี่
ลูกฟิง
ลูกพิง
อืม
เคฮอดเทือนแล้ว
ลูกพิงแล้ว
ฮะ
ฮอดเทือนแล้วฮอดเทือนเอ้ยบิวแล้ว
ให้ลูกพิงแล้ว
ฮอดเทือนแล้ว
ให้ลูกพิง
เออ
ให้ลูกพิง
โอเคลูกบัวเทียงบัวเทียงบ่
คนเก่งมีคนเก่ง
เออ
ไปลง
ไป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 
ครับ
ลงมาลูก
เกิดทีมพุ่มหลังรถพอตู้น่ะ
ไป อ่าสองคันรถเลย อ่าทุ นักเรียน อ่าโหแซ่บ เออลูกแซ่บบ่บิวมาแต่โรงเรียนกินข้าว เดี๋ยวอะไรยังป้าป้าแม่พาไปเอาปะลูกปะเนาะ หลังจากมา โรงเรียน ใส่ถึกอยู่บ่ลูก เออต้นไม้ให้ชื่อมาให้นี่
เดียว
พอเตียงชื่อมาให้
พ่อหนู
อืม
พ่อหนูพ่อหนู
พ่อพ่อมึงดูสาวกูพ่ออันชอนพ่อมาได้แหละ
บ่ ลุกลุก
ลูกดู
ลุกมา ลุกไหมลุกไหมแบบได้ไหมนี่
ไว้เลยไว้
เปิดกล่องแรกเพื่อนก่อนกัน
แบบได้ไหมนี่
แบบไรมาไหนลูก ไม่ใช่นะ
นี่มือนี่มือล่ะ
เอากระเป๋างามมีตู้เย็นด้วยเนี่ย
หัน กระเป๋าให้ไปตู้เหียนบ่นี่กระเป๋ามาใช้งามแท้
กระเป๋าในตู้เย็นไหมลูก
อ่าตัว
ให้เราเปลี่ยนในเรื่องกระเป๋าสีเขียวแล้วนะ สีเขียวและสีฟ้า
สีม่วง
โอ้สีเขียวแล้วมันน่ะ
เออมีเขียวมีม่วง
เนี่ยลูก
อ่าผู้สบายเบิ่งดูหลานชาวจ้ะนะ
มาดี
โดยไปหับนักเรียนนะแล้วพ่อน่ะสบายอันพ่อน่ะไม่ไหวเบิ่งในลูกอันชาวคู่สอนมานี่นะ
ไม่ใช่จะเสือลงเพื่อน
ไปไว้จำมือป้าจะพาอุ้ย ยี่
อยู่ชื่อโรงเรียนไหนก่อน
อยู่ซื่อใช่เลยนะ
ตลาด
ชื่อตลาด
ตลาด
ไง
ชื่อตลาดไง โอ้ นี่นะ
อืม
ป้าถามจะให้จะเศร้าจะให้ถึงบ่เขาห้องอ่ะ
อืม อืม
รีวิว จะเข้าห้องอันสาวคู่จะให้ถึงบ่คือให้น้อย
เพิ่ม
ให้ได้หรือให้หน่อย
ไม่ใหญ่
ว่าให้ถึงคู่ว่าใจ
เอ้ป้าป๋ามาหับแล้ว
แม่ก็อยู่บ่มีหมู่บ่ะ
ไอจูไม่ของลิ้นลายเลยนะ
ไงก็ยังไม่รู้
เออไงกันยังมีหมู่
บู๊ยเจ้าบริเบิงบ่หลานเจ้าเห็นยังอันนี้เต็มจอกพอดี
เนี่ย เนี่ย
ครบแล้วก็ใช่ครบแล้วก็ใช่
เจ๊แล้ว
<laughs>
แล้วกัน
อ่า
จะถูกยางไม่กินเลยจ้ะ
บิวแบบตัวอย่างมาป้าเลยลูกตัวอย่างน้อยลูกไปพอพอลูกหน่อยพอ
ไปลูกไป
ไปไปไปเมื่อป้าหน่อยไปเมื่ออะไรเฮ็ดอยู่ให้กินไปลูกไป
พิงนี่ พิงพิง พิงดื้อ ไปดื้อนะ
โดย ไปดื้อลูกสบายดีป้าลุงกัน สบายดีกันลูก เฮ้ย
มาไป
สบายดีก่อน
เจ้ามาไปโรงเรียนได้ดิ
นักเรียน สบายดีใส่ตูดให้เบิ่งบาดนี้ป้าโอเคให้พี่น้องเลยพอเพิ่นมารับอะไรตอนไปรับเอาเพื่อนนั่นไปน้ำพอตู้เนาะ
ครบเลยบ่
ครบ เออใส่ลูกหลานใส่ สลายได้แพงนะนี่ หากินแต่แน่เป็นมุ เอาขาดเดินลานเช้าค่อยเอาใส่แล้วลูกเอาใส่แล้วเดี๋ยวป้าซื้อนั่นน่ะ
ไปขัน
มีใจคนมัน
อืม อืมถอดแค่แล้วเดี๋ยวป้าซื้อนั่นน่ะหรอก
จำดีเลย
โอ้ย
ตอบอะไร
ได้กัน
โอ้ยยังไม่ได้กินสวัสดียังพอขี่ปากกับพอแห้งเลยยังลงพืชอีกบาทนี้ป้าโอเคสบายสบายดีก็เด้อเนาะโดยสบายดีก่อนสนุกสบายดีก่อน
ใจ
สาวคู่สอนอะไรเนี่ย ไปโอเคไปพี่น้องไปไปแล้ว